รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power อะไรยังไงทำไมถึงได้ตัดสินใจเป็นแรงเหวี่ยงโมเมนตัมให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้
จริงๆชีวิตเราก็ไม่เคยแมนนะแต่ว่าพอเวลาเจอคนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเขาก็ให้เกียรติแหละใช่ไหมคนเขาก็จะมองโอเค คือเดี๋ยวนี้สังคมเนี่ยคือเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่คนที่อยู่ในสังคมไทยเนี่ยกำลังจะเข้าใจคำว่าสตรีข้ามเพศเพิ่มมากยิ่งขึ้นแหวนพี่คือสตรีข้ามเพศคือ transgender หรือ คำว่า
Transgender
transgender คือผู้หญิงที่เกิดผิดร่างอยู่ในผู้ชายแต่ในเคสของพี่แอนเนี่ยก็คือ
อ๋อ
ไปหาคุณหมอเพราะเนื่องจากว่าเราไปเนี่ยเกือบเดือนละครั้งหรือว่า2เดือนครั้งนะคะ
เรื่องงาน
มันก็ไปแล้วผมเนี่ยมันร่วงพอเวลาเราเนี่ยไม่ได้กินฮอร์โมนมานานมากใช่ไหมคะเนื่องจากว่าสุขภาพร่างกายต่างๆเราก็ concern เพราะเราโตขึ้นสมัยเด็กๆนี่นะฮะสาวสวยนะคะดิฉันบอกคุณเลย
อ่า
เดินมาเนี่ยอยู่ต่างประเทศไม่ต้องพูดถึงเพราะเรา take ฮอร์โมนตลอด
อ่า
แต่พอเวลาเรา20กว่าๆแล้วเนี่ยคือพอเวลาจะ40แล้วเนี่ยมันมาถึง moment ที่ว่าผมมันร่วงเยอะมาก พอผมมันร่วงเยอะมากก็ไปปรึกษาคุณหมอที่เกาหลีเพราะว่าหาในเมืองไทยไม่ได้เลยเราติดต่อผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
หาว่าสถานที่ไหนที่ไปดีที่สุดคือ Grand Plastic Surgery ดีสุด
The best เลย
คือตึกเขาเป็นทองคำแท่งจนปัจจุบันนี้นะฮะสนิทกับคุณหมอเจ้าของมากขอโทษทีนะน้องแหวนทำฟรีหมดเลย3 ล้าน
เฮ้ยเขาต้องมีใจแล้วล่ะถ้าทำให้ขนาดนั้นน่ะ
พระเจ้าช่วยดิฉันก็แบบมีความรู้สึกตกใจมากคุณหมอขาดิฉันเนี่ยต้องทดแทนอะไรให้คุณหมอคะเอาร่างกายไหม ไม่รับ
ไม่รับ
แต่รับว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาก็พอเขาบอกว่าขออนุญาตอยู่อย่างหนึ่งอย่าโกรธนะทำหน้าให้เธอใหม่หมดเลย
รับ
ทันใดนั้นเราก็แบบว่าไปกับเพื่อนสตรีข้ามเพศอีกคนหนึ่งไปนั่งกินข้าวด้วยกันเราก็หันไปเอาไงดี เธอบอกเขาไปเลยเอาเลยเท่านั้นแหละหันมาปุ๊บคุณหมอก็ช็อกแทนเราบอกว่าได้คุณหมอ ที่รักด้วยนะ ถ้าจะทำหน้าดิฉันใหม่หมดเลย no problem แต่ทำหน้าดิฉันเป็นผู้หญิงได้ปะ
เออ
คุณหมอช็อกค่ะคุณหมอช็อกไม่พอนะคะไปเรียกคุณหมอที่เหลือมาอีก 3-4 คนทั้งโรงพยาบาล ลงมากันหมดเลยไม่มาประชุมกันปุ๊บดิฉันคิดว่ามันต้องปิดโรงพยาบาลทำร้ายร่างกายดิฉันละ อะไรกันเลยคะมากัน 3-4 คนหมอที่นั่นคุณผู้ชมเขาต้องร่วมมือกันเขาไม่ใช่ว่าเก่งวันแมนโชว์นะ
อ๋อคือแต่ละคนก็จะมีความเก่งในแต่ละเฉพาะด้านไป
โอ้ยมันแน่นอนล่ะคือจมูกืคางกรามตาทุกสิ่งทุกอย่าง
อ ม
face contour นู่นนั่นนี่คนนี้เขาก็เจ้าแม่เหมือนกันแต่คงไม่ได้เดินเยอะอย่างดิฉัน
อ๋อ ไม่โหดขนาดนี้ค่ะเราของเรากรุบกริบกรุบกริบ
โทษทีนะคะอยู่ใน ห้องผ่าตัดรวมทั้งพักฟื้นแบบคืนแรกเนี่ยรวมกัน 18 ชั่วโมงดิฉันตกใจกับตัวเองมาก คือต้องบอกว่าตอนแรกเขาคุยเนี่ยจะทำผมอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็พอเวลามาทำหน้าปุ๊บก็ดูมันก็แค่ไม่กี่อย่างทำไปทำมา 10 อย่างรวมกัน
นี่
ส่วนตัวน่ะคิดว่าราคาเวอร์ด้วย
อ๋อเหรอ
คิดว่าราคาเวอร์ด้วยแต่ว่าเราก็เพิ่งจะมาทราบพักหลังๆว่าคนที่เขาไปกันน่ะมันก็แพงอย่างนี้กันทั้งนั้น
เป็นหลักล้านใช่3 ล้านถ้าทำขนาดนี้เอางี้ไล่มาดีกว่าว่าทำอะไรบ้าง
คือมันคือการ reborn ใหม่
การมาคือ
คือการเกิดใหม่อ่ะ
เกิดใหม่ขึ้นมาเลย
คือคุณไปเกิดใหม่เลยจริงๆนี่เขาพูดกันอย่างเงี้ยมันเลยนะมันก็เรื่องจริงๆก็คือว่าดิฉันเกิดใหม่จริงๆแหวนคือ
อ๋อ ใช่ รู้สึกอย่างนั้นเลยใช่ไหมคุณพี่
พี่ทำอะไร ทำทั้งหน้าเอาอย่างนี้แล้วกันของจริงมีอะไรบ้างทั้งหน้ามีฟันอยู่อย่างเดียว
ชอบคำนี้
มันไม่มีอย่างอื่น
ชอบมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำไม่ได้แบบนู่นนี่นี่นั่นนี่แบบรุ่นนี้กันแล้วนะ
อ๋อไม่ต้อง คนชมอุ้ยสวยจังเลยมีดหมอหมดเลย
เออแล้ว
ก็เป็นอะไรไปก็สวยก็สวยก็ดีแล้ว
เออสวยก็ดีมีคนชื่นชม
คือขอทำมาให้สวยเถิด นะฮะ
จริงทำอย่างถูกวิธีนะคะแล้วก็มีหลักการแล้วอย่างนี้ก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ย มีการต้องไปปรึกษาหมอหรือต้องเตรียมตัวอะไรไหมเอ่ยเพราะว่าทำหลายอย่างมาก
จริงๆแล้ว3รอบแล้วคุณหมอกรุณามากคือบินมาเมืองไทยมาเจอดิฉันเลยนะคือเราไปเจอคุณหมอที่นู่นก่อนครั้งแรกสุดเลยนะคือคุณหมอก็มาครั้งที่2มาเมืองไทยครั้งที่3เราขนรายการ The Andrew Show ไปถ่ายที่นู่น
อื
ตอนนั้นนะคือช่วงจะ winter แล้วนะ
ม โอ้โห
ก็ไปถ่ายรายการคุณหมอก็ให้สัมภาษณ์นู่นนั่นนี่ก็ออกไปหลายรายการ3ครั้งปุ๊บทุกๆครั้งแหวนเขาเนี่ยคือจะมองหน้าเราเขาจะถ่ายรูปแล้วเขาจะ
ค่ะ
scratch ภาพเขาจะมองเขาจะศึกษาเขาจะ analyze หมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
อ๋อ
ในเคสของดิฉันรู้สึกควรทำทุกอย่าง
ฉันชอบตรงนี้ นี่แต่ว่ากว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอะเจอกันปุ๊บเนี่ยทำไป5อย่างจบแบบ
ไม่ได้
ไม่ได้นี่คือต้องมีการวิเคราะห์เจอกันถึง3ครั้งดูแล้วดูอีกสเกจแล้วสเกจอีกจนกว่าจะตัดสินใจว่าทำหมดเลยละกัน
คือพี่แอนเชื่อว่าคนเราน่ะมันมีหน้าอยู่หน้าเดียวเลือกที่ดีที่สุดจะแพงแค่ไหนทำไปเลยจบครั้งเดียว
จริงนี่เป็นปัญหาเลยนะคุณพี่เดี๋ยวนี้เนี่ยคลินิกเถื่อนคลินิกปลอมมันเยอะมากเกาหลีแล้วกลายเป็นใครทำหน้าเละทำหน้าพังมาโทษหนูแหวนค่ะฉันพาเธอไปเหรอถามคำเดียวบอกไม่เพราะหนูแหวนบอกว่ามันดีฉันก็คิดว่าทุกคลินิกของเกาหลีมันจะดีแต่มันไม่ใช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 ่นี่อยากจะให้คุณพี่ช่วยแนะนำเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงว่าจะแนะนำยังไงสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีว่าจะมีการเลือกยังไงที่จะไม่ไปพลาดเสี่ยงหน้าเละ
อะใครที่อยากรู้เคล็ดลับความสวยของเธอ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่ออีกสักครู่เดียวค่ะ แต่ตอนนี้แหวนก็มีเคล็ดลับความสวยสำหรับใครที่อยากหน้าใสกิ้งมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ช่วง Beauty Guru
และตอนนี้นะคะแหวนก็อยู่กับอีกหนึ่งบล็อกเกอร์สาวสวยน้องลิลลี่นั่นเอง สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะน้องลิลลี่กับงาน Clio Beauty Lab ครั้งนี้ มีของเล่นซึ่งเป็นแบบสวรรค์ของผู้หญิงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เครื่องสำอางละลานตามากนะคะ หลาย ๆ อย่างที่แบบลิลลี่ยังไม่เคยได้มีโอกาสลองค่ะ ก็ได้มาลองในงานนี้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความประทับใจก็อยากจะแบบลองซื้อใช้ดูค่ะ
และอย่างน้องลิลลี่เนี่ยก็คือเป็น beauty blogger ต้องแต่งหน้าเยอะมาก เห็นเดี๋ยวเปลี่ยนลุคนู้นลุคนี้เนี่ย แล้วอย่างนี้มีเทคนิคในการล้างเครื่องสำอางที่ติดออกยากยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนะคะ makeup เนี่ยกันน้ำแล้วก็ติดทนมาก ๆ ถ้าเกิดเราล้างไม่ดีมันจะอุดตันลิลลี่ก็เลยคิดว่าเราควรใช้การล้างแบบ oil ค่ะ เพราะว่าแบบ oil เนี่ยสามารถเข้าไปขจัดพวกสิ่งสกปรกตามรูขุมขนแล้วก็คราบเครื่องสำอางออกได้อย่างหมดจด อย่างตอนนี้นะคะก็จะมีเซรั่มของ Smooth E ค่ะ ซึ่งมีสารสกัดจาก oil ธรรมชาติถึง 3 ชนิดนะคะ ก็คือ jojoba oil ค่ะ แล้วก็ olive แล้วก็ camellia นะคะ
เอ๊ะแถวนี้มีไหมเอ๊ะ
มีไหม
แต่
เออเจอแล้ว
มีอยู่หนึ่งขวดแปะดาวให้เลยแล้วกันนะคะให้ทั้งแผงเลย
แปดดาว
มันเลิศมาก คุณพี่ก็ใช้อยู่ตัวนี้
คือ คุณพี่รู้ไหมว่าตัวนี้มันเด็ดยังไง
ยังไงยังไงเล่ามา
ตัวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า serum pulling ค่ะ
พูดไปเรื่อยๆนะคะ
คือเพียงเราแค่นวดเบาๆ ใช่ไหมคะ เมคอัพมันก็จะสามารถสลายออกมาแล้วพวกเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพเนี่ยก็จะยกตัวออกจากผิวก็แตะน้ำใช่ไหมคะ ตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยมันก็จะกลายสภาพกลายเป็นน้ำนมขณะเดียวกันนะคะ เนื้อเซรั่มนี่ก็ยังไปช่วยบำรุงผิว เวลาเราทำเสร็จใช่ป่ะเราก็ล้างน้ำออก คือมันง่ายมากๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำนม มันก็สามารถแบบไม่เหนียวเหนอะหนะบนใบหน้าเราค่ะ ก็ครบทุกความต้องการของการทำความสะอาดไว้ในหนึ่งเดียวค่ะ
โหวันนี้ก็ได้เคล็ดลับจากสุดยอด beauty blogger ของเมืองไทยไปแล้วนะคะ นอกจากจะมาแนะนำเคล็ดลับการดูแลตัวเองดีๆ แล้วยังมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกด้วยที่เรามอบดาวให้ไปประมาณ 100 ดวง <laughs> ก็ไปทดลองใช้กันได้ นี่ขโมยไปได้เลยไหมเนี่ยขวดนี้ <laughs> ก็แปะ
ได้เลย
เอออยากได้ที่บ้านมีอยู่แล้วแต่มีไม่พออยากได้เพิ่ม วันนี้ต้องขอบคุณน้องลิลลี่มากเลยนะคะ